ไหมว่าไม่เคยโอนให้ใครนะมัดจำไป10,000 เดียวแล้วนะไม่เคยนะพี่คนแรกเพราะพี่นั่งรถทัวร์จากเนี่ยไปหาผมไงแสดงว่าพี่ตั้งใจเอาจริง อย่างเคสนี้นะครับพี่เข้ามาจากนครสวรรค์นั่งรถทัวร์มาลงหมอชิดนะแล้วก็ต่อรถมาที่เต็นท์เรามาถึงนี่ก็บ่าย 2กว่าจะเซ็นเอกสารกว่าจะเจอไฟแนนซ์กันก็4 โมงเย็นคิดว่าเรารถทัวร์น่าจะหมดแล้วเซฟี่แล้วเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนเซ็นไฟแนนซ์โอเค เรียบร้อยใช่ไหมพี่เจตขอบคุณนะครับเสร็จแล้วนะพี่ขั้นตอนเซ็นไฟแนนซ์ครั้งนี้ก่อนไหม
ครั้งนี้ก่อนรถมันไม่มีเขาก็เพิ่งมาจากหาดใหญ่เมื่อวานนะตื่น6 โมงเช้า
เพราะดูวันนี้เพลียมากเลยเนาะ ฟังจากพี่บอกกาแฟ3แก้วนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ
หาพี่
ผมเปิดห้องไว้แล้วเดี๋ยวให้น้องไปส่งออกมาตั้งกี่โมงอ่ะพี่
6 โมงเช้าลูก
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประสานรถได้ไปรับพี่แล้วกัน
ได้ครับ
แล้วไปส่งหมอชิด
เขาก็บอกว่าระวังนะจะโดนรถย้อมแมวพันนู้นพันนี้ต้องซ่อมเยอะแบบนู้นแบบนี้แต่พี่มั่นใจไงพี่ถึงมาที่บริษัทรถบ้านขายก็น่ารัก เจ้าของรถก็น่ารัก
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคโอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมต่อภาษีด้วยเจอกันนครสวรรค์ทริปนี้นะครับเราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด3 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันเป็นระยะทาง285 กิโลเมตรไปกันเลย อันดับแรกเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่อรพินด้วยเดินทางมาด้วยตัวเองจากจังหวัดนครสวรรค์เดินทางมาแบบรถทัวร์นะครับออกมาแต่เช้าแล้วมาถึงเราก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับมาถึงปุ๊บก็ทดลองขับถูกใจมากน้องบอยเรียกไฟแนนซ์มาเซ็นพี่ด่วนเดี๋ยวนี้ผมจัดให้ตามสั่งพอเช้าวันรุ่งขึ้นพี่อรพินเดินทางถึงจังหวัดนครสวรรค์โทรสายตรงกลับมาพี่เปลี่ยนใจแล้วขอซื้อเป็นเงินสดได้ไหมจัดให้ตามสั่งโอนฟรีส่งฟรีนครสวรรค์ก็แค่ปากซอย อดใจไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวขออธิบาย feeling รถคันนี้หน่อยผมบอกได้เลยว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่ขับโคตรง่ายคลัตช์นิ่มมาก6เกียร์เดินหน้านะครับเกียร์เข้าได้6เกียร์ไม่มีหลุดและเกียร์ถอยก็มีระบบ safety ด้วยมีหน้าล่ะพี่รอพินมาทดลองขับแล้วกลับบ้านไปกระเป๋าตังค์สั่นขอปิดสดเลยดีกว่าไม่รีรอนะครับบอกได้เลยว่าพี่รอพินตัดใจไม่ผิดพลาดแน่นอนคันนี้ขับมันความร้อนน้ำดันหมดห่วงเดินทางไกลได้ปลอดภัยหายห่วง confirm สวัสดีจ้า เดี๋ยวก่อน ใครปักหมุด ผมถึงที่หมุดอะแต่มันอยู่กลางทุ่งนาเลยอะพี่
พี่หมุดอยู่กลางทุ่งนาตรงไหนอ่ะ
ผมเลี้ยวซอยตรงข้ามโรงเรียนเข้ามา พี่ขี่มอเตอร์ไซค์จากนี่ไปเหรอเมื่อกี้เนี้ย
เออ
โอ้โห
เพื่อนพี่เขาปักให้ พี่ก็งงเหมือนกัน
ว่าทำไมไกลขนาดนี้เป็น10 โลมาเนี่ย เมื่อกี้เราวิ่งมา
น่าจะใช่ เอาน้ำอะไรเหรอ
ยังไม่ต้องไม่เป็นไรพี่
ไม่เอาโค้กไหมกินโค้กไหม
น้ำเปล่าก็พอแล้ว
น้ำเปล่าโค้ก
ติดไมค์หน่อย
ฮะ
พี่อยู่ต้องนี่ ทำไมถึงไปดูถึงนู่น ไม่ได้ไปธรรมดาไปรถทัวร์ด้วย
เอาพี่ชอบตั้งแต่ที่ตอนที่อยู่ พี่ทำทุเรียนที่จันทร์พี่ชอบตั้งแต่ตอนที่อยู่จันทร์แล้ว ติดตามมาตลอดตั้งอยู่200,000 กว่าเออติ
ตอนแรกว่าจะดาวไปมา
ญาติพี่น้อง
ซื้อสดเลย
ญาติพี่น้องเขาก็ช่วย
น่ารักมากเลยอะ อ๋อดูตั้งแต่อยู่จันทบุรี
ใช่
ตอนทำทุเรียน แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่มาทำเกษตรอะไรพี่
ไม่ลงมาพักผ่อนแฟน
พักผ่อนเฉยๆ
เขาเลยตรงมาตาม ก็เลยได้รถแล้วก็จะไปพรุ่งนี้
อ๋อจะลงไปใต้ใช่ไหม
ไปชุมพรแผงก็เปิดแล้วค่ะ
ขับลุยไปเลยพี่ ผมบอกได้เลยว่าขับโคตรสนุก ขับดีมาก
ใช่
ประหยัดด้วยแล้วก็อัตราเร่งดี ความร้อนน้ำดันไม่ต้องห่วงเดินทางมาขนาดนี้แล้ว พี่ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็โครงสร้างมันก็รับประกันให้ไม่มีชน เครื่องเกียร์ก็รับประกันให้ปีหนึ่ง10,000 โล รู้ไหมว่าไม่เคยโอนให้ใครนะมัดจำไป10,000 เดียวแล้วไม่กล้าโอนให้ใครนะ ไม่เคยนะ พี่คนแรก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่นั่งรถทัวร์จากเนี่ย ไปหาผมไง
ใช่
แสดงว่าพี่ตั้งใจเอาจริง เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร10,000 ก็โอนให้
ใช่ ไม่ถ้าจะเหมารถเขามันยุ่งยากไงน้องเพราะว่า
ได้กัลยาณมิตรที่ดี
เออ
ครอบครัวพี่น้องที่ดีเนาะพี่เนาะช่วยกันหมดเลย
ใช่
ก็ดีแล้วไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน อันนี้เราก็โอนให้แล้ว แล้วก็ส่งให้พี่ฟรี ไม่มีแวตด้วย จบราคานั้นเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วอย่างที่บอกเลย
ใช่ใช่
สรุปว่าวันนี้รับไหมครับ
รับค่ะ <chuckles>
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ เป็นความทรงจำมา
โอ้ย
1 2 โอเค ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่เขาน่ารักมาก ขอให้ยกให้เป็นเคสกรณีพิเศษ พี่เขามาจำไปแค่10,000 เดียว แต่ผมมาโอนเล่มให้เรียบร้อย ผมต้องเชื่อใจพี่เขาขนาดไหน เพราะพี่เขานั่งรถจากเนี่ยไปหาผมที่กระทุ่มแบนนะครับ นั่งรถทัวร์ไป จริงๆ ตั้งใจเซ็นสัญญา แต่พอดีแล้วน่าติดขัดเรื่องเอกสารนะครับ พี่ก็ตัดสินใจซื้อเงินสดดีกว่า ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้บ้านดีๆนะ ต้องที่นี่รถบ้าน Market-boyza ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ